วัวเรานะคะมาอยู่อย่างนี้ ติดถนนใหญ่อะค่ะ
วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยค่ะ พี่ธนัทกับแฟนก็ไปทำงานตามปกตินะคะ เช้าวันนั้นนะคะ เรามาทานอาหารที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งค่ะ ก็มาเจอคนคนหนึ่งเขาสตาร์ทรถไม่ติดนะคะ แฟนเขาก็เลยช่วยเอา เขาเรียกอะไรอ่ะ อันเนี้ยนะคะ มาพ่วงแบตเตอรี่ให้อ่ะค่ะ
ที่นั่งเล่นชายฝั่งหน้าหมู่บ้านนะคะ น่าซื้อมากเลยหมู่บ้านนี้ คลองนี้ก็จะมาจากทะเลนู่นนะคะ ทะเล ออกมาจากทะเลเลยนะคะ ที่พี่ธนัทไปเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ไปเดินสะพานโน้นมา
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยค่ะ ได้มาช่วยแฟนทำงานแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเลยนะคะ หน้าที่ของพี่ธนัทก็คือเนี่ยค่ะ ลาก เขาเรียกว่า ตลับเมตรอะเนาะ <laughs> เขาจะเรียกอะไรล่ะ measure เนาะ นั่นแหละค่ะ ที่วัดระยะทางนะคะ ก็แฟนเขาจะเดินนำหน้าแหมเป็นบอสเลยเนะ ทำเป็นบอสอ่ะ ก่างอ่ะ <laughs> ต้องเชื่อฟังเขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เงินเดือนนะนะ <laughs>
ออปชั่นวิลเลจค่ะ
เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่นะ พี่ธนัทว่าล้อมรอบด้วยน้ำนะคะ อยู่ติดมหาสมุทรอินเดียเลย เรียกว่านอนฟังเสียงคลื่นกันเพลินเลยอะค่ะ พี่ธนัทกับแฟนนะคะ เข้ามาตรวจเช็คระบบการทำงานของอินเทอร์เน็ต แฟกซ์โทรศัพท์อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับโทรคมนาคมค่ะ
คือตอนนี้พี่ธนัทก็ วัดระยะทางนะคะ จาก เมื่อสักครู่นี้ค่ะ จากเขตที่พี่ธนัทอยู่เนี่ย นะคะ เขตนี้ ข้ามสะพานมานะคะ ซึ่งเป็นสะพานอันเมื่อวานนี้ค่ะ เนี่ย ทั้งสองฝั่งนี้ก็คือเป็น หมู่บ้านทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งเป็นคลองนะคะ คลองเชื่อมต่อทั่วเมืองนี้เลยนะคะ โน่นนะคะ เห็นรถวิ่งอยู่นู่นนะคะ แฟนพี่ธนัทเดินไปโน่นแล้วจะไปเอารถ เพื่อข้ามฝั่งมายังทางนี้ เดี๋ยวพี่ธนัทก็จะรอแฟนอยู่ทางนี้ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ย พี่ธนัทจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ สำหรับกับเขานะ แต่ว่าใจพี่ธนัทนี่อยากจะช่วยไม่อยากอยู่เฉยๆอะค่ะ ลูกน้องเขาก็ทำงานอยู่อีกด้านหนึ่ง เวลาลูกน้องเข้ามาเนี่ยเราจะถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ เกรงใจเขาไง พอเรามาช่วยแล้วเราได้ถ่ายอะ
Oh, you're so funny.
ยาฮยาฮยาฮยา อุ้ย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 โอ้ โชว์โชว์โชว์ฮยาแฟน
นี่แหละค่ะคือการทำงานของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะทราบว่ารายละเอียดของงานเป็นยังไงนะคะ ก็เข้าไปดูทาง playlist การทำงานใน Australia ได้นะคะ รายละเอียดอยู่นั้นเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ฝั่งโน้นเป็นหมู่บ้านหลายหลังเลยนะคะ แฟนบอกน่ามาซื้อมากเลย เป็นลูกน้องเขาอะค่ะ เขาสั่งอะไรต้องทำน่าสงสารเนาะ <laughs> เดินต่อค่ะทุกคน Set Zero
คลิปที่แล้วถ้าใครดูจบนะคะ ก็จะเห็นว่าพี่ธนัทวิ่งมาสุดทางตรงนี้พอดีเลย
นกขุ่ม บ้านเราเรียกนกขุ่ม สักครู่นี้พี่ธนัทเดินมาจากทางโน้นนะคะ ปากทาง เนี่ยค่ะ ตรงนั้นเป็นชายฝั่งนะคะ มีสะพาน ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมาถึงตรงนี้บริเวณนี้นะคะ มันก็จะมีชายฝั่งอีกแถบหนึ่งนะคะ หมู่บ้านเขาหมู่บ้านนี้ค่ะ ติดชายฝั่งหมดเลยนะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ เป็นชายฝั่ง เรียกว่าหมู่บ้านติดชายฝั่งร่มรื่นนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นตลอดทั้งคืนนะคะ เนี่ยค่ะ ติดโรงพยาบาลด้วยนะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นโรงพยาบาลค่ะ